สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ หก เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบหก แจก wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ใครยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ช่องทางการรับ ลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป คือจะมาให้พี่ลงคลิปสอนวิธีการรับทุกวันมันก็ไม่ใช่ไง คือ บางคนน่ะเขา บางคนนะ บางคนคือเขาไม่ดูอะไรเลยแล้วจ้องแต่จะถามอย่างเดียว พี่ก็ มันมันเดิมๆซ้ำๆอ่ะ แต่บางคนน่ะเขาเข้าใจเขาเห็นว่า ด้านข้างมีบอกว่ามันอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปใช่ไหม เขาก็ไปอ่านที่คำอธิบายใต้คลิป เสร็จแล้วเขาไปลองกดแอดไลน์ กดเพิ่มเพื่อนนั่นน่ะเขาก็รู้ว่าเออจะต้องทำอย่างนี้เว้ย แต่ก็อย่างว่าเนาะนานาจิตตัง ใครที่อยากทำก็ทำใครที่ไม่ทำแล้วมาถามโค้ดอั่งเปา keyword นู่นนั่นขออนุญาตไม่ตอบนะคะ วันนี้ โค้ดอั่งเปาหรือ keyword ที่เอามาแจกประจำวันที่หกคือคำว่า หาดทราย ส่วนเวลาเวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับลิงก์อั่งเปาฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ